เจ้าของนักมวย มวยเข่าตี้เป๋นแชมป์ขึ้นมาหน่อย
โอ้ แชมป์ แชมป์มาแล้ว
แชมป์นี่นะ
โอ้โห
ฮะ ไอ้ตั๋วนี่กะ ตั๋วนี่กะตี้จะมาหื้อผมคุก
ดู ดูหุ่นแรกมวยเข่าชัดๆ
โอ้
จื้อหยัง จื้อมวยจื้อหยัง จื้อมวยจื้อหยัง
จื้อมวยจื้อหยังครับ อันนี้เป๋นครูฝึก เป๋นเทรนเนอร์เลยกะ อ๋อ อาทิตย์ ตัวนี้ไม่ตัวแล้วมันจะหักเลียดนะ มองอีก
เทรนเนอร์
ทำไมเทรนเนอร์ อ๋อ แข้งมีได้อะ พอเถิงกบไม้ไม่สวนก็หมอปิ่นนะ พอยังเปิ้นเล่นขายครัว <laughs> พอ มันมีไรครับว่านะ <laughs> เดี๋ยวเสมจัดให้ มันจะเหลือนี้ก่อน <laughs> เนาะ ได้ก่อ นี่มาตัดสินใจ๋จ๊าแต่ว่า
เออ น่าจะได้
น่าจะได้เนาะ
อันนี้ ไอ้เง่า ขึ้นไปนี่ อันนี้ ตี้มาฝึกกับหานี่ ไป ขึ้นไป เฮ้ย นั่น กู้ซ้อมคิง
ฮะ คนนี้เลยกะ
เออ เนี่ย กู้ซ้อมคิง
จืบ คิงยังมาบอก
อุ้ย เออ เนี่ย กู้ซ้อมคิง เอาเลย
ดีใจ๋ขนาดเลยครับหมอ หมอบ่ต้องสอนเตะผม ผมจ้างละ
จ้างแล้ว
จ้างศอกจ้างแล้ว
โอเค จะเอาครับ อะไรนะ
ค้างกระแตง
แตงเข้า
ครับ ค้างกระแตงเข้า
อ๋อ
แล้วก็อยากคุกวงในเลย คือทั้งยกเลย ผมอยากจะคุกอย่างเดียวเลยครับ
จะคุกมาอย่างเดียวเลย
คุกมาอย่างเดียวเลย ไอ้
แบบเป๋นหมดแล้ว
หมอจ้างหมดแล้วครับ ผมจ้าง เกิดออกมาผมก็ต้องเอาแล้วครับ ศอกแข้ง
โอเค
ขอคุกวงในเลย
ก้ำนึ่งนะจ๊ะ
รอยังอย่างแหมครับ ผมพร้อมจะคุกวงในแล้วครับ คุกเอาละหมอ ผมมาเอาครับ เตะเตอะเนี่ย
เอา
ครับ ผมมาเอาครับ เตะเลย อ๋อ จะเรียกอะครับ มาคุกครับ ผมจะคุกเลย รออย่างแหมครับ มา อ๋อมีที่ยากับหมอ อะไร อันนี้แต่ หมอ เดี๋ยวผมรอว่ามาเป็นนะครับเอาเลยครับมาเอาผมขอจะไม่ได้จะคุกสักเรื่อง
มามามาปุ๊บปุ๊บ
เตะ
เป้งเป้ง
อ๋อไง
เป้ง
อะไร
เป้ง เป้ง
แล้วไม่ได้จะคุก
มาได้คุก
ปอให้กินข้าวไปได้
ไอ้เดี๋ยว ผมขอแจมเข้าไปหน่อย
อะไรครับ พ่อโคแตกอ่ะ
มาจ้า เออมาได้ดูไม่ยังหรอ
ถอดเสื้อโอ้ย
อ๋อครับ พ่อถอดเสื้อให้อย่างครับ
เล่นอยู่วันนี้อยู่วะ
ได้เป็นยังไงเอา
ไอ้เสียเล่นอย่างนั้น
มา
มันจะมุกมาตลกกันไปเนี่ยมันต้องเข้าไปจับก่อนไอ้เสียเดี๋ยวลูกมันต้องเข้าไปจับก่อนถ้าไปจับกันเนี่ย
เป้ง เป้ง
มันจะไม่ได้มันเป็นอย่างนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นอันนี้เป็นหรอไอ้เสียมเข้ามาแล้วปิน ไอ้เสียมก็เป็นทั้งมือกอมาก่อนซ้ายมาขวา
ขวา
นี่
ขวามาก่อนไอ้เสียมเอามือเข้ามา ซับหัวปินนี่ซับอย่างนี้ซับมาก่อนปินนี่ก็ดึงนี่จับนี่ ขึ้นมากันดอดไอ้เสียมเข้านี่
ไม่ต้องบบด่าหมอ พ่อขวผมไปเลยพ่อไปเลยพ่อพ่อ
ไปเลย ไอ้เสียมเอาซ้ายมาหาหมอปิน เอามือซ้ายปล่อยตาปะหมอปินหมอปิน
ไม่ใช่เนี่ย
มันก็ขึ้นมานี่ ดอนได้เสียมนี่เดี๋ยวบีดขว้างบีดดอนได้เสียมขว้างโบ้มนี่ก็มันก็ได้ท่าอยู่แล้ว
เอาใหม่
คุกแตกไปเลยพี่
เอาเลยเอาฮุกเตะนะฮุกเตะอะ
อะไรอย่างครับ
ซ้ายซับซ้ายซับครับลุกเอาขึ้นมา ลุกขึ้นมาได้ ลุกขึ้นมาอันนี้พวกตอน
อ๋อ
โป้ง ท่าของมัน
ได้อยาก
ได้ เอาลงกันนะลงกันนะครับ
มาได้คุกหรอ
หัว ขอกระจับด้วยเอากระจับขึ้นมาเตะ เตะผิดเป้าเอากระจับมา
อยากคุกไหมก่อนอยาก
ครับอยากคุกอยากคุก
อยากคุกเดี๋ยวห้อง เห็นคนหนึ่งขึ้นมา
อ้าวแล้วหมอมาได้คุกกับผมครับมาได้คุกวงในอ่ะ
มี
ขอเตะติดๆขอคุกกันครับ
มาเลยมาเลย
มาได้คุกละแหมเกิงว่าจะได้คุกได้คุกก็ตีนน่ะ มาได้จะได้คุกครับ
เดี๋ยวฮ้องแขกกิตติมศักดิ์ขึ้นมา
ครับ
เนาะ
สรุปน้ำหมอน
คนนี้สวยคนนี้สวยกว่าปิ่น
งามกว่า
แม่นแทงเข่าเน็ตกว่า
โอ้ครับผมครับ
มวยเข่าถ้าดูหุ่นนี่คงแล้วเป็นมวยเข่า
โอเคได้เลย
คุณเข่าไร้น้ำใจ
ครับผม
เจ้าฮ้องนักมวยมวยเข่าที่เป็นแชมป์ขึ้นมาหน่อย
โอ้แชมป์มาแล้ว
แชมป์นี่ไง
โอ้โห
ฮะไอตัวนี้อะ ตัวนี้ครับที่จะมาให้ผมคุก
ดู ดูหุ่นแรกมวยเข่าชัดๆ
โอ้
ชื่ออย่างชื่อมวยชื่ออย่างชื่อมวยชื่ออย่างจ๊ะ
ชื่อมวยชื่ออย่างครับอันนี้เป็นครูฝึกเป็นเทรนเนอร์เลยกะ
แล้ว
ดูคำอู้ซะก่อน นักเลงมานักเลง
โอ้แล้วนี่จะให้มาคู่กับผมครับ
แม่นจะเพลงเข่าคุ้นเข่าและน้ำใจ
โอเคได้ครับเดี๋ยวผมจะทดลองดูมา ต้องให้ผมใหญ่ๆพ่อครับต้องใส่ก่อนผมต้องใส่เขาต้องใส่ก่อน
อ่ะเดี๋ยวปิ่นเอาอันนี้
เป็นการพอดีครับเป็นการพอดีป่ะครับ
ไอ้
ครับ
เทรนเนอร์ต้องใส่อันนี้
โอเค
ใส่ให้จ้ะ
โอ้
นี่เป็นไงล่ะ มันแชมป์
ลูกเป็นทีมแต่ลูกซอยแต่เด้อ
นี่การจะ
ใส่ไม่อย่างไม่ใส่
ใส่กันได้ครับ
โดน
โดนหรอมาโดนนะครับ
มันจะตึกหู
โอ้
ได้ก็ได้ได้ก็
ต้องใส่อย่างนี้ครับเทรนเนอร์ตัวแท้ถ้าจะคุกต้องแบบนี้เลยครับ
ไอ้
โอ้ มา
มาอันนี้
นี่อันนี้ทดลองนะจ๊ะ
อ๋อหมายความว่าผมดูเป็นตัวอย่างนะ
ใช่จ้ะ
เทรนเนอร์เกย์นั่นน่ะเทรนเนอร์เกย์นะเทรนเนอร์ซูเปอร์เล็กกว่านั้นน่ะ
ไอ้ตีมอส 1 2
1 2ตั้งใจก่อนครับซ้าย
ซ้ายนี่ ขวานี่สลับข้างกัน
ขวาอ๋อซ้ายขวา
ก็ตีนี่ก็ได้
โอ้ย
ไปแหงนะลูก
อันนี้มันเบสิกครับผมเคยฝึกมาแล้ว ผมอยากจะคุกอย่างเดียวแต่นะ เอาดูเหมือนกันครับเอาอย่างไรครับ
มีคู่กับจะอี้เกาะคอจะ
อ๋อมีคุกนี้เลย
เกาะคอ กระเทง
โอ้ แล้วเตะแล้วครับเตะแล้วครับเตะแล้วครับ
เตะ เตะเตะเตะอี้แล้ว อะไรก็ เอ๊
โอ้ผมมันต้องใส่สนับเข่าเนาะ
จะต้องอะไรเทรนเนอร์ใส่
พี่ได้ก่อนครับ
ได้เทรนเนอร์สอนเลยละเทรนเนอร์สอนเลย
โอ้เทรนเนอร์สอนแรกมันยังไง
เออ
เอ้า ของคุณเป็นเทรนเนอร์ ผมถูกก่อครับ
บ่ถูก
อ๋อ บ่ถูก
ต้องอี้ อี้ นี่
อ๋อ ลองดูครับ ยกสูงหน่อยครับ
หนึ่ง เอ้ ตีหมัด
อ๋อ
อันนี้แทงเข้า
อ๋อ แม่นก่อครับ
ห้ามตีหน้าเทรนเนอร์
อ๋อ ห้ามตีหน้าเทรนเนอร์ ไอ้ยะ ลมก็มาแฮงมันยังไหวครับ
เทรนเนอร์อ่อนไหวนิดหน่อย
นี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ผ่านก่อครับ